สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยกรดทุกคน มาพบกับครูบุ๋มในวิชาประวัติศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ จากคราวที่แล้วเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในเรื่องของหลักฐานประวัติศาสตร์ประเภทต่างๆ กันไปแล้วนะคะ มาในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความจริงและข้อเท็จจริงกัน นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าหากว่ามีการค้นพบหลักฐานข้อมูลใหม่ หรือมีการตีความใหม่ขึ้นมา โดยในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นกันนะคะ ความจริงก็คือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มีการพิสูจน์ ตรวจสอบว่าถูกต้องเป็นจริง เช่น ประเทศไทยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2310 วิกฤตการณ์เศรษฐกิจทางด้านการเงินของไทย หรือวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนะคะ เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2540 เป็นต้น ส่วนข้อเท็จจริง หมายถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราว หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ ซึ่งสามารถเป็นไปได้ทั้งข้อเท็จ และข้อจริง เมื่อนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ก็จะได้ความถูกต้องชัดเจนของข้อมูล เมื่อพิจารณาความหมายของคำว่าความจริงกับข้อเท็จจริงกันนะคะ จะเห็นว่าความจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ส่วนข้อเท็จจริง คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงที่เราได้รับรู้หรือวิเคราะห์ ขึ้นอยู่กับหลักฐานข้อมูลที่มี หากมีการค้นพบหลักฐานข้อมูลใหม่ หรือมีการตีความหลักฐานข้อมูลใหม่ อาจจะทำให้ข้อเท็จจริง หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงไป นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นข้อเท็จจริง และถ้าข้อมูลที่ค้นพบใหม่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าข้อมูลเดิม ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเดิมได้ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ บางเรื่องเรารับรู้ได้จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือความจริง แต่ในบางเรื่องเราก็รับรู้ข้อเท็จจริง จากการตีความ จากการบอกเล่าจากมุมมองต่างๆ เช่น การนำเสนอข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆ ทางหนังสือพิมพ์ ผู้อ่านข่าวได้รับรู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง ตามที่หนังสือพิมพ์นำเสนอ ตามข้อมูลที่ผู้เขียนข่าวได้รับมา แต่อาจจะมีความจริงบางเรื่องที่ผู้เขียนข่าวไม่ได้รับข้อมูล หรือได้รับข้อมูลแต่เขียนไม่ชัดเจน ดังนั้นจึงทำให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยไม่ทราบความจริงทั้งหมด แต่จะได้รับรู้เพียงข้อเท็จจริงเท่านั้น เมื่อนักเรียนทราบเช่นนี้แล้วนะคะ ในการศึกษาเรื่องราวต่างๆ นักเรียนควรแยกแยะข้อมูลที่ได้รับให้ชัดเจน ว่าเป็นความจริงหรือข้อเท็จจริง เพื่อที่จะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องไม่เกิดการผิดพลาดตามมา ต่อไปนะคะ เราจะไปดูตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงความจริงกับข้อเท็จจริงกันค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ ศิลาจารึกสุโขทัย มีการกล่าวถึงผู้คนที่ได้มาเผาเทียนเล่นไฟไว้ว่า เป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ในปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการส่งเสริมให้ประเพณีลอยกระทงที่จัดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยนั้นเป็นประเพณีสำคัญประจำปี เพื่อช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ มีการจัดงานลอยกระทงในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และได้จัดแสดงแสง สี เสียง เรื่องราวของตัวละครชื่อนางนพมาศที่มีความเชื่อกันว่าเป็นผู้คิดประดิษฐ์กระทงขึ้นมาเป็นคนแรก จึงมีการโฆษณาที่สร้างความสำคัญว่า งานนี้เป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟแบบสมัยสุโขทัย หรือย้อนอดีตไปในประเพณีสมัยสุโขทัยนะคะ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ในศิลาจารึกสุโขทัยไม่ได้มีการกล่าวถึงประเพณีลอยกระทง ไม่ได้กล่าวถึงนางนพมาศ กล่าวเพียงคำว่าเผาเทียนเล่นไฟ จึงมีผู้ตีความในภายหลังว่าเป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟนั่นเองค่ะ และตัวอย่างที่2นะคะ ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัย ได้กล่าวไว้ว่าสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ซึ่งผู้ปกครองมีความใกล้ชิดกับประชาชน ดูแล ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาให้เหมือนพ่อดูแลลูก นี่คือข้อเท็จจริงที่มีข้อความมาจากศิลาจารึกหลักที่1ที่จารึกไว้ว่า แต่ในศิลาจารึกสุโขทัยนะคะ ไม่ได้มีการจารึกว่าสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ดังนั้นรูปแบบการปกครองแบบนี้จึงเป็นการตีความจากข้อมูลในจารึก และเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับกันในที่สุดค่ะ ความรู้เสริมนะคะ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง หรือศิลาจารึกหลักที่1นั้น เป็นศิลาจารึกที่บันทึกประวัติศาสตร์ของไทยในสมัยสุโขทัย หลักศิลาจารึกหลักที่1นี้นะคะ พบในสมัยรัชกาลที่3 โดยเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4 ในขณะที่พระองค์ทรงผนวดอยู่ ค้นพบเมื่อปีพ.ศ. 2376 บริเวณเนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัย แต่ในการศึกษาความจริงหรือข้อเท็จจริงนะคะ ก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการอธิบายประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เนื่องจากผู้คนในแต่ละท้องถิ่นย่อมมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากท้องถิ่นนั้นมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น มีบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ มีสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ แต่การศึกษาค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ที่มีข้อมูลใหม่ อาจทำให้มีการอธิบายเรื่องราวใหม่ ที่ทำให้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เปลี่ยนไป อย่างเช่น วีรกรรมของวีรบุรุษ วีรสตรีในประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นอาจจะไม่มีจริง หรือมีจริงแต่ไม่ใช่ทั้งหมดอย่างที่เคยรู้มา การตีความใหม่ๆแบบนี้นะคะ มักจะทำให้ผู้คนในท้องถิ่นนั้นเกิดความรู้สึกไม่พอใจ และต่อต้านการตีความใหม่ๆ หรือข้อเท็จจริงใหม่ๆ ทำให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ไม่งอกเงย และนักประวัติศาสตร์ที่เสนอความเห็นใหม่ก็มักจะถูกต่อต้านไปด้วย เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจริงและข้อเท็จจริงกันไปแล้วนะคะ การบ้านวันนี้ค่ะ ครูบุ๋มจะให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเรื่องราวในประเทศไทยมาคนละหนึ่งเรื่อง แล้วยกตัวอย่างความจริงและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวลงในสมุด แล้วส่งครูในวันที่กำหนดค่ะ และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะ ครูบุ๋มอยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้ดี หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่หลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ